แอปพลิเคชันปักหมุดมืออาชีพเนี่ยจะเป็นแอปที่รวมสุดยอดผู้ที่ผ่านการประเมินสมรรถนะกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพในอาชีพนั้นๆ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยครอบคลุม 800 กว่าอาชีพ
ลูกค้าใหม่ที่ walk in เข้ามานะคะ ก็เขาก็จะเหมือนแบบ search หาว่าแบบร้านไหนใกล้เขาที่ดูเหมือนแบบเป็นมืออาชีพ เขาก็จะมาทดลองกับร้านเราอย่างเงี้ยค่ะ
ในยุคนี้ถ้าเราจะหาข้อมูลร้านใดสักร้านหนึ่งเราก็คงจะใช้บริการ Google Maps ใช่ไหมครับ เข้าไปเราก็จะเจอเส้นทางการเดินทาง จะเจอเวลาเปิดปิดร้าน แต่ถ้าเราจะหาผู้เชี่ยวชาญทางด้านใดด้านหนึ่ง สาขาอาชีพหนึ่งจะทำยังไง Google Maps ก็คงจะช่วยคุณไม่ได้ใช่ไหมครับ คลิปนี้ผมจะพามารู้จักแอป Propin แอปปักหมุดมืออาชีพ แอปนี้ดียังไง ตอบโจทย์คุณมากแค่ไหน เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ เมื่อไม่นานมานี้ครับ มีวันหนึ่งผมอยากตัดผมมาก ผมเลยไป search เจอช่างตัดผมอยู่คนหนึ่งครับ ตัดผมเก่งมาก พอผม search แล้วผมได้ที่อยู่แล้วผมก็เดินทางไปเลยครับ ไปถึงปรากฏว่าพี่เขากลับต่างจังหวัดไปแล้ว เท่ากับว่าวันนั้นผมไปเกอร์เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาเลยครับ ซึ่งเรื่องที่ผมเล่ามาก็เป็นเพียงหนึ่งตัวอย่างนะครับ ถ้าเราไม่ได้เป็นลูกค้าประจำร้านนั้นจริง ๆ เราก็จะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าช่างคนนั้นเนี่ยยังทำงานอยู่หรือเปล่า หรือว่ามีความเป็นมืออาชีพมากน้อยแค่ไหน โดยแอป Propin นี้จะสามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้อย่างตรงจุดครับ แล้วก็ใช้งานได้ไม่ยากเลย เปิดมาที่หน้าแรกกันเลยนะครับ พอเปิดมาเราก็จะเจอผู้เชี่ยวชาญต่างๆ ในละแวกใกล้เคียงของเราครับ ซึ่งพอเรากดเข้าไปเนี่ยเราก็ได้เจอชื่อของเขา อาชีพของเขาเบอร์โทรติดต่อ แล้วก็สถานที่อยู่ของเขาครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้ผู้ที่ทำการลงทะเบียนเนี่ยเป็นคนให้ข้อมูลไว้ด้วยตนเองครับ และถ้าเราต้องการค้นหานะครับเราก็พิมพ์ไปเลยครับว่าต้องการอาชีพอะไร หรือจังหวัดอะไรก็สามารถเข้าไปเลือกตรงนี้ได้เลยครับ มีทุกจังหวัดเลยทีเดียว และถ้าเราต้องการค้นหาแบบละเอียดนะครับ เราก็สามารถกดไปที่ตัวกรองทางด้านขวามือตรงนี้ พอเข้าไปก็จะมีให้เลือกทั้งแบบองค์กร แบบบุคคล มาตรฐานอาชีพต่างๆ หรือเลือกชื่อ นามสกุล ที่อยู่ชั้นคุณวุฒิโอ้โห เรียกได้ว่าค้นหาแบบละเอียดเลยแหละครับ พอเราเข้ามาที่หน้านี้นะครับ เราก็จะเจอทั้งชื่อนะครับ แล้วก็ที่อยู่นะครับ แล้วก็ใบรับรองวิชาชีพต่างๆ ที่ได้รับการการันตีจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชน จึงมีความถูกต้องแม่นยำสูงและตรวจสอบได้จริงครับ และด้านล่างสุดก็จะเป็นสถานที่ทำงานปัจจุบันของเขานะครับ ซึ่งเราสามารถเดินทางไปในสถานที่ที่เขาปักหมุดเอาไว้ได้เลย หน้าที่ 2 นั้นก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะครับ อย่างเวลาเราเดินทางไปในร้านที่มีใบรับรองคุณวุฒิวิชาชีพแล้วเนี่ยอยากรู้ว่าใบนั้นเป็นของจริงหรือเปล่า เราสามารถนำรหัสใบวิชาชีพนั้นกรอกลงตรงนี้ได้เลยครับ เราก็จะสามารถตรวจสอบได้ ผมยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นรหัส OSCN-0001A ก็จะแสดงผลสาขาวิชาชีพการท่องเที่ยว การโรงแรม ภัตตาคาร และร้านอาหารใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราใส่ข้อมูลเต็มๆเพิ่มลงไปอีก เราก็จะสามารถค้นหาแบบระบุรายบุคคลได้เลยล่ะครับ ซึ่งคุณวุฒิวิชาชีพเหล่านี้ พวกเขาไม่ได้ทำการสอบแบบข้อเขียนแล้วได้มานะครับ แต่จะเป็นการวัดระดับฝีมือผ่านผู้เชี่ยวชาญสาขาวิชาชีพนั้นๆ โดยตรง ผ่านการทำงานจริง ๆ ทดสอบจริง ๆ จึงมั่นใจได้เลยนะครับว่าคุณวุฒิที่พวกเขาได้มานั้น ได้มาด้วยความสามารถแท้ๆ ไม่ได้ลอกข้อสอบกันมาแต่อย่างใดครับ มาถึงหน้าต่อไปครับ เป็นหน้าสำหรับผู้เชี่ยวชาญที่ต้องการลงทะเบียนด้วยตัวเองครับ กดไปที่ลงทะเบียนได้เลย กรอกรหัสบัตรประชาชน 13 หลัก หรือง่ายกว่านั้นครับ คุณสามารถลงทะเบียนผ่านแอป Facebook Google Account หรือ Apple ID ได้เลย แต่คนทั่วไปไม่สามารถลงทะเบียนได้นะครับ ต้องเป็นคนที่มีใบคุณวุฒิวิชาชีพแล้วเท่านั้น มาถึงหน้าเพิ่มเติมครับ หน้านี้เป็นหน้าสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเอาไว้แล้วครับ คุณสามารถเข้ามาแก้ไขโปรไฟล์ได้ อย่างเช่น คุณย้ายร้านหรือว่าย้ายสถานที่ทำงาน คุณก็สามารถเข้ามาแก้ได้ที่หน้านี้เลยครับ และยังมีสถิติต่างๆด้วยนะครับ อย่างเช่น สถิติรวมผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพทั่วประเทศครับ เดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปดูนะครับ ในหน้านี้ก็จะบอกสถิติรวบรวมผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพครับ ด้านบนจะเป็นมืออาชีพครับ 76,078 คน ส่วนด้านล่างจะเป็นใบครับจำนวนใบรับรองวิชาชีพ 76,988 ใบ โอ้โห บอกละเอียดจริง ๆ เลยนะครับ พูดกันมาขนาดนี้แล้วนะครับ วันนี้ผมมีความรู้สึกจากผู้เชี่ยวชาญโดยตรงที่ลงทะเบียนผ่านแอป Propin แล้วว่ารู้สึกอย่างไรกันบ้าง ไปฟังกันเลยครับ
จริงๆมันคือการสอบที่เป็นชีวิตประจำวันที่เราทำกับลูกค้าอยู่แล้ว ก็ในการสอบเนี่ยก็จะมีทั้งข้อเขียนแล้วก็ปฏิบัติ การสอบข้อเขียนมันก็จะเป็นแค่เหมือนเราวิเคราะห์ให้ลูกค้าดู ส่วนการปฏิบัติเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนที่เราทำให้ลูกค้าจริง ๆ การลงทะเบียนในแอป Propin ใช่ไหมคะ ง่ายมากเลยค่ะ แค่คุณเอาเลขทะเบียนที่คุณสอบผ่านนะคะ แล้วก็ลงทะเบียนลงไปในแอปแค่นี้เลยค่ะ ก็จะปักหมุดร้านคุณเลย หลังจากลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยก็จะมีลูกค้าใหม่ที่ walk in เข้ามานะคะ ก็เขาก็จะเหมือนแบบ search หาว่าแบบร้านไหนใกล้เขาที่ดูเหมือนแบบเป็นมืออาชีพ เขาก็จะมาทดลองกับร้านเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็เรียกได้ว่าให้ลูกค้าใหม่เราเพิ่มขึ้นนะคะ ดีเลยค่ะ
และนอกจากนี้แอปปักหมุดมืออาชีพยังได้รับความร่วมมือระหว่างสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพกับธนาคารทั้ง 3 แห่งได้แก่ ธนาคารออมสิน บริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม หรือบสย และธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลาง และขนาดย่อมแห่งประเทศไทย หรือ SME Bank ทำให้ผู้ที่ลงทะเบียนแอปนี้จะมีความได้เปรียบด้านการได้รับการอนุมัติ ในการปล่อยสินเชื่อสำหรับกู้ เพื่อดำเนินการทางธุรกิจได้ง่ายกว่าบุคคลทั่วไปครับ เพราะเป็นผู้ที่ได้รับใบรับรองจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพโดยตรง
แอปพลิเคชันปักหมุดมืออาชีพเนี่ยจะเป็นแอปที่รวมสุดยอดผู้ที่ผ่านการประเมินสมรรถนะกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพในอาชีพนั้นๆ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยครอบคลุม 800 กว่าอาชีพนะคะ ผู้ที่จะได้ประโยชน์จากแอปพลิเคชันตัวนี้ เรียกว่าผู้ผ่านการประเมินได้งาน ผู้ประกอบการก็ได้คนนะคะ ที่สำคัญผู้บริโภคก็ได้ประโยชน์จากการใช้บริการจากผู้ที่เป็นสุดยอดตัวจริงในอาชีพของเขาด้วยค่ะสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเราสร้างความร่วมมือกับธนาคารออมสิน SME Bank แล้วก็บสยนะคะในการที่จะต่อยอดเติมเต็มเพื่อที่จะให้เขาสามารถที่จะขยายธุรกิจหรือสร้างสตาร์ทอัพธุรกิจใหม่นะคะด้วยเงินทุนที่เรียกว่าสินเชื่อเพื่อมืออาชีพ แล้วด้วยแอปพลิเคชันตัวนี้จะทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้น คุณจะได้สุดยอดมืออาชีพที่คุณต้องการ เพราะสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพที่นี่มืออาชีพค่ะ
มาถึงจุดสังเกตของแอปปักหมุดมืออาชีพครับ สิ่งที่ผมพบก็คือตัวแอปจะต้องทำการรอโหลดสักครู่ตอนหนึ่งการค้นหาครับ แบบนี้ครับ มาถึงจุดสังเกตถัดไปครับ นั่นก็คือเจ้าของใบรับรองคุณวุฒิวิชาชีพ จะต้องมาทำการอัปเดตข้อมูลส่วนตัวด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ทำงานหรือช่องทางการติดต่อ ระบบจะไม่สามารถอัปเดตด้วยตัวเองได้ครับ สรุปนะครับแอป Propin จะเป็นแอปที่ทำให้คุณสามารถค้นหาผู้เชี่ยวชาญ ที่มีใบรับรองคุณวุฒิวิชาชีพ ที่สามารถตรวจสอบได้จริงทำให้คุณมั่นใจได้ว่า คุณจะเจอคนที่ใช่ในงานของคุณแน่นอนครับ สำหรับใครที่สนใจแอป Propin หรือแอปปักหมุดมืออาชีพนะครับ ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ iOS หรือ Android ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ หรือจะเข้าไปที่เว็บไซต์ด้านล่างนี้เลยก็ได้ จะเข้าผ่าน PC โน้ตบุ๊กหรือมือถือก็ได้เช่นกันครับ